คุณผู้ชมครับไปดูคลิปนี้กันหน่อยเขาบอกว่าดังมากในโลกโซเชียลเป็นการขายไข่ปิ้งของเด็กน้อยที่มาประสานเสียงกัน
เหรอคะ
ค่ะ
ขายไข่ปิ้งยังไงให้โลกจำต้องไปดูครับ
ไข่ปิ้งแท้ไม่ได้ต้องกินกับส้มตำก็อร่อยกินเล่นก็อร่อยไข่แดงมันจะมันปิ้งแท้รสเค็มค่ะข้าวเกรียบทอดก็มีค่ะ
โอ้ ประสานเสียงราวกับว่านัดกันมาเลยทีเดียว
น่ารักอ่ะ
ค่ะ
น้องหนูสองคนนี้ทำให้ทีมงานตลอดข่าวของเราประทับใจอย่างมาก
มาก
เลยต้องรีบส่งทีมข่าวลงพื้นที่เพื่อไปตามหาหนูน้อยคู่นี้ไปถึงไหนอะ
ค่ะ
ชายหาดบางสักตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา
ไปพังงาเลยเหรอ
ไปค่ะ
ใช่ครับลงไปพังงาเพื่อไปเจอกับน้องคนนี้แหละครับคุณผู้ชมครับเรานี่นะไล่ล่าตามหาอยู่พักใหญ่
ค่ะ
ก็นักท่องเที่ยวเยอะนี่
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
หาไม่เจอตอนแรกอ่ะอุ้ยสักพักได้ยินเสียงเจยเจ้าไข่ปิ้งข้าวเกรียบกบกบกบไข่ปิ้งเจอแล้ว
อ่ะเจอแล้ว
<chuckles> นี่ไงนี่ไงมาแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วนี่ครับสาวน้อยคนนั้นที่อยู่ในคลิปชื่อว่าเด็กหญิงภัทรวดีมากจันทร์หรือน้องนิวส์อายุสิบสามปีเอง
ค่ะ
แม่ค้าตัวน้อยเนี่ยนะฮะเขาใช้เวลาว่างในช่วงนี้นี่แหละช่วยทางบ้านขายไข่ปิ้งแล้วก็ข้าวเกรียบทอด
อืม
ค่ะ
อืม
ที่บริเวณชายหาดบางสักนักท่องเที่ยวมากันเยอะเนาะ
ค่ะ
เออ
กินข้าวเกรียบกรอบๆไปด้วยบรรยากาศดีไง
เพลิน เพลิน
อืม
อ้าวไปถามดีกว่าน้องน้องน้องฝึกยังไงอะไรยังไงทำไมถึงได้พร้อมเพรียงกันขนาดนี้
นั่นสิ
น้องบอกว่าฝึกมานานแล้วเรื่องของการขายนี่แหละค่ะพูดไปเลย
ค่ะ
จุดเด่นจุดเด่นคืออะไร
ค่ะ
น้องนิวส์เนี่ยบอกไปหมดเลยว่า มีวิธีการฝึกแล้วก็ต้องมากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนมันจะได้แบบว่าเป็นเสียงไพเราะนี่ก็ไปตามจุดต่างๆที่มีนักท่องเที่ยวนั้นนั่งอยู่นะแล้วก็ขายแบบว่าบอกไปเลยว่าจุดเด่นคืออะไรไข่ปิ้งก็ปิ้งปิ้ง
อ๋อ
อืม
ปิ้งแท้จริงๆไม่ได้ต้มมานะจ๊ะ
อา
ส่วนข้าวเกรียบทอดก็ทอดทอดมานะจ๊ะว่าไม่ได้ตากแดดจนกรอบนะจ๊ะ
โอ้โฮ
อะไรแบบนี้นั่นไงอ้าวแล้วเขาขายเนี่ย
ค่ะ
วันนี้ขายได้หรือยังคะ
ได้เงินเยอะไหม เฮ้ยวันวันหนึ่งก็สร้างรายได้ดีนะ วันหนึ่งก็สัก สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทคือช่วยแบ่งเบาภาระที่บ้านนั่นเองนะครับน้องเขาบอกว่าทำแบบนี้มาเป็นปีแล้วแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆแหละถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลาเนาะ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่
ค่ะ
บอกนัก
ะ
เห็นเด็ก ๆแบบนี้นะชื่นชม
ท่องเที่ยวแบบนี้ถ้าไปที่จังหวัดพังงาไปยังชายหาดแห่งนี้
ค่ะ
มีโอกาสก็ลองอุดหนุนน้องเขาดูนะครับ
น่ารักเนาะ นะ เด็กขยันทำมาหากินนะ น่าชื่นชมจริง ๆ นะคะ